ต่อตอนนี้ไปก็ขอทุกท่านพากันสํารวมใจทำจิตให้เป็นสมาธิคือทรงสติสัมปชัญญะกำหนดรู้ลมให้ใจเข้าให้ใจออกเป็นพื้นฐานสำหรับลมให้ใจเข้าให้ใจออกนี่เป็นพื้นฐานใหญ่รวมกันนั้นก็ใช้คำภาวนาตามอัิยาศัย เราจะว่าพุโทโธธรรมโมสังโฆหรือว่าอารหังหรือว่าอย่างใดอย่างหนึ่งก็ได้ตามถนัดแต่ถ้ว่าข่อจิตใจนึกน้อมถึงองค์สมเด็จพระทรงสวัสดิ์สภาคเป็นสำคัญเพราเราเข้ามาในเขตพระพุทธศาสนานี้นั่นก็เพราะว่าเรามีความเชื่อในพระองค์ ไม่สงสัยในคำสั่งสอนของพระองค์แล้วเราอธิษฐานความตั้งใจไว้ว่าเราจะรอมยอมรับนับถือพระรัตนตรัยคือพระพุทธพระธรรมและพระอริยสงฆ์ว่าเป็นผู้นำเราไปสู่ความสุขทั้งในชาติปัจจุบันและสัมปรายภพ เมื่อน้อมใจนึกถึงความดีขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเป็นต้นแล้วก็นำอวตารคำสั่งสอนขออองสมเด็จพระบัทีปแก้วที่ทรงสั่งสอนเราว่าโลกนี้เป็นีนิจังหาความเที่ยงไม่ได้ทุกขั้งมีแต่ความทุกข อนัตตาทุกสิ่งทุกอย่างจะมีการสลายตัวไปในที่สุดการเกิดเป็นมนุษย์เกิดเป็นเทวดาเกิดเป็นพรหมเกิดเป็นสัตว์ก็ตามย่อมเต็มไปด้วยความทุกข์เราต้องบริหารประกอบกิจการงานเพื่อความเป็นอยู่ของตนแนงานตดยประเภทนี้ไม่มีที่สิ้นสุด ทำแล้วมันก็ต้องทำอีกทำแล้วก็ต้องทำอีกอยู่ตลอดเวลามาทำไปจนยันตายเราก็ไม่ว่างเมื่อตายแล้วแต่ว่ายังไม่สิ้นกิเลสเพียงใดต้องยังต้องเวียนว่ายตายเกิดในวัฏฏะถ้าวนลงไปฝ่ายต่ำคือเป็นสัตว์แต่กรกเปรตอสุรกายสัตว์เลี้ยงช้านี่เราก็ชื่อว่าเราขาดทน ถ้าเราวนมาแคนั้นมนุษย์ก็เราก็ชื่อว่าขาดทุนเหมือนกันเพราะว่าเราเกิดเป็นมนุษย์แล้วถ้ากลับเกิดเป็นมนุษย์อีกก็ชื่อว่าเราไม่มีอะไรดีขึ้นเรายังเป็นท่ากิเลสตัณหาอุปาทานและกุศลและกรรมอยู่นั่นเรา,าก็จะขอยยึดถือคำสั่งสอนขององค์สมเด็จพระบรมครู อย่างเร็วที่สุดชาตินี้เมื่อตายแล้วเราจะเป็นเทวดาหรือว่าเราจะทำความดีอย่างกลางให้เกิดเป็นพรหมและไม่เช่นนั้นเราสิ่งที่เราต้องการที่สุดนั่นก็คือพระนิพพานทั้งนี้เพราะอะไรเพราะว่าพระนิพพานแห่งเดียวเท่านั้นเป็นที่เศริจจตไม่ต้องทำอะไรต่อไป จิตอือ่นที่จะต้องทำไม่มีอีกแล้วในองค์สมเด็จพระบัณฑิตแก้วทรงเทศไว้ในอธรรมจักรกับปวัตนาโสกดีอาทิตตปบิยยาสยโสกดีอนัตตปริยายโสกดีลงท้ายองค์สมเด็จประจินสีบรมาสาสนดาสัมมาสัพทธเจ,จา้าทรงเทศแบบนี้ เมื่อกิจที่เราจะต้องทำเราทำเสร็จแล้วกิจอื่นที่เราจะต้องทำไม่มีนั่นหมายความถึงว่าเราเป็นพระอระหันต์ถ้ายังไม่ถึงพระอระหันต์เพียงใดเราก็ต้องทำกิจต่อไปกิจประเภทนั้นก็คือกือ็คภาระที่เราจะต้องปฏิบัติบริหารเพื่อตัวเองเพื่อ,อครอบครัวเพื่อเพื่อนฝูงเพื่อหมกคน,นะหรือเพื่อประเทศชาติเป็นต้น มันก็เป็นกิจแห่งการเหนื่อยการเบื่อกิจที่ทำแล้วทำอีกอย่างนี้มีตัวอย่างมาในพระธรรมบทกุตกานิกายสมัยเมื่อองค์สมเด็จพระจอมไตรบรมศาสันดาสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงบติขึ้นแล้วประมาณสิบปีในระยะนี้ไม่เกินสิปี ในระหว่างนั้นบรรดาพวกสักยราชคนดีเทวตหาคนดีสักยราชเป็นพญาติขององค์สมเด็จประชนาสีบรมศาสดา,ส,าสัมมาสัพพุธเจ้าเทวทหาเป็นพญาติฝ่ายฟฟพระนางพิมพาราชเทวีแต่กูลทั้งสองนี้เป็นพี่น้องเป็นเครือเดียวกันต่างคนต่างก็ออกบทในพระพุทธศาสนากันมาก ตอนนี้สมัยนั้นท้าวมหานามเป็นพระราชาในฝ่ายสกยราชคือกรุงกบ,บินพัทท่านท้าวมหานามไม่มีพี่น้องด้วยกันอยู่สองคนคือท้าวมหานามกับอนุรุตและพระนางโรหินีสำหรับพระนางโรหินีนี่เห็นจะไม่ต้องเกี่ยว่าเธอเป็นผู้หญิง ถ้ามาหาหนามจึงได้เรียกพระนรุ็มาปรารบว่าตระกูลสักยะก็ดีเทวตหานครก็ดีต่างคนต่างบวชตามพระองค์สมเด็จประจนาสีกันไปนอันมากแต่เหลือแต่ตระกูลเราสองคนนี้เท่านั้นยังไม่มีใครบวชก็จะกลายเป็นคนหมันไปถ้าอะไรก็ดีพี่จะขอบวชขอน้องจงอยู่ คลองสมบัติคือเป็นพระราชาพระอนุรุตกนิ่งฟังแล้วท่านท่านมหานามก็กล่าวว่าในเมื่อเจ้าจะเป็นพระราชาครองคนจงเรียนรู้กิจของพระราชาหรือบรรดาประชาชนทั่วไปที่มีความต้องการสมัยนั้นพระราชามีนาไมาก,ก็ต้องทำนา แต่พระอนุรุตเป็นเด็กเป็นอนุชาไม่เคยไม่มีเคยมีความลำบากไม่เคยทำกิจการงานกับเขาจึงถามว่าวิธีทำนาทำยังไงท่านท้ามหานามก็บอกว่าเวลาที่จะทำระยะแรกก็นำํำวัวควายไปนำไถออออออ่ไปนำอุปกรณ์อไปไถนาให้เป็นรอยแล้วก็ข้าววานลงมไปแล้วก็ไถกลบ เราใช้ใคลายคลาดแล้วก็เก็บพิยาถ้าอนุรุษถามว่าเสร็จหรือยังถ้ามันนามก็บอกว่ายัางไม่เสร็จต่อแต่นี้ไปก็ดูน้ำดูพืชข้าวจะเกิดขึ้นดีหรือไม่ถ้าปรากฏว่ามีวัชพืชคือหญ้าที่จะทาอันตรายกับต้นข้าวมีอยู่แล้วก็ต้องถากต้องถางต้องถอนเป็นการักษาต้นข้าว ถ้ามีตัวเพี้ยตัวหนอนแล้วก็ต้องหาวิธีไหลห่โดยการยาไล่เชื้อดินเชื้อหนอนเพี้ยและนอนที่จะกินก่อข้าวท่านพระอนุรุธถามาเสร็จที่อย่งางทำอมาหารน้มก็บอกว่ายาไม่เสร็จต่อไปข้าวโตวขึ้นมาก็เป็นรวงเมื่อเป็นรวงแล้วมีเม็ดแก่เต็มที่ก็ต้องเกี่ยว เกรใสกลับเขามานวดนวดแล้วเก็บไว้ในยุงในช้างท่านพระอนุตุถามว่าเสร็จหรือยังท่านท้ามาท่านนำก็บอกว่าอย่างแล้วก็บอกต่อไปว่าต่อตันั้นไปก็นําข้าวมาสะสางมาสีมาซ้อมให้เป็นข้าวสารแล้วก็กินท่านพระนุรุถามว่าเสร็จแล้วหรือยังท่านท้ามาท่านนำก็บอกว่าอย่าง มากินข้าวป่าเก่าเข้าไปแล้วถึงฤดูทํานาใหม่ก็ต้องเอาข้าวเก่าไปทําเป็นข้าวพันเขาปลูกวานนาใหม่แล้วทำท่านอย่างนี้ต่อไปถึงปีก็ต้องทําใหม่ได้ข้าวมาก็เกี่ยวอย่างนี้ตลอดชีวิตท่านพระอนุทิ์ถามว่ากิจแห่งการทํานาทำมาหากินเนี่ยมันไม่มีการหยุดกันหรือ ท่านท้ามาห่านนามก็บอกว่าหยุดไม่ได้เพราะเราต้องกินญาติผู้ใหญ่ของเราทุกระดับชั้นก็ทำงานแบบนี้ถึงแม้าจนกระทั่งตัวตายท่านก็นไม่มีโอกาสจะหยุดเขาเป็นกิจที่เราต้องทำท่านพระอนุรุธท่านบอกว่าถ้าอย่างนั้นแล้วก็ฉันจะผมจะบทพี่เป็นพระราชาต่อไปก็แล้วกัน เป็นอนุทธามาหานามก็ตามใจความจริงเวลานั้นทามาหานามเป็นพระราชาก็าติงแหละแต่ถ้าว่าปฏิบัติธรรมะได้ถึงพระอนาคามีเมื่อพระอนุรุตได้รับอนุญาตจากพี่ชายแล้วก็เช้อชวนเพื่อนอีกสี่คนด้วยกันมีพระเทวทัศน์ร่วมไปด้วยแล้วก็มีพระุบาลีที่เป็นกัจจายช่างกระบบกตามไปด้วย ไปบวชเวลาที่จะบวชก็ให้พระอุบาลีบวชก่อนทั้งนี้ก็เพราะว่าในพระพุทธศาสนาคใครบวชก่อนถือว่าเป็นอาวุโสผู้เป็นพี่คนที่บวชที่หลังจะต้องเคารพสิ่งกันแลกกันการที่ให้พระนุรุธแลพระอุบาลีบวชก่อนในฐานะที่เป็นคนรับใช้ ก็มีความอยู่ในใจว่าเราจะได้ตัดมานะทิฏฐิไม่ถือตัวว่าเป็นเจ้าเป็นนายถือว่าเขาเป็นพี่จะละมานะตัวนี้นี่เป็นความเห็นขั้นแรกต่อมาท่านกบฏในพระพุทธศาสนาอาศัยที่ได้ฟังคำจากท่ามหายานบอกว่าการเกิดเป็นมนุษย์หาความหยุดไม่ได้ ต้องพำมาหากินกันต่อไปแล้วก็ต่อไปเมื่อเกิดเป็นมนุษย์ใหม่ก็ต้องหากินแบบแบบนี้ไม่มีที่สิ้นสุดท่านจึงไม่ต้องการจะหากินต่อไปเข้ามาบวชแล้วเข้าไปเฝ้าองค์สมเด็จพระจอมไตรองค์สมเด็จพระพู้มีพระภาเจากก้าก็ทรงตัดพระนิพพานเป็นเป็นที่หมายว่าพระนิพพานไปเอกันตบรมสุขมีความสุขอย่างยิ่ง เพืนที่ว่าความทุกนิดหน่อยย่อมไม่มีในพระนิพพานมีความสุขบริสุทธิ์มีแต่ความเบาแต่ว่าคนที่จะถึงพระนิพพานได้ก็ต้องพยายามตัดโรบโลภะความโลภโทสะความโกรธโมหะความหลงเห็นว่าร่างกายไม่เป็นสาระไม่เป็นกันสารอนิจจังเกิดมาแล้วมันหาความเที่ยงไม่ได้ ทุกขังเต็มไปเลยความทุกข์อนัตตามีการสลายตัวไปในที่สุดถ้าเรายังโง่รอการเกิดต่อไปก็ไม่มีประโยชน์องค์สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจา้าทรงชี้โทษให้พระอนุรุตตบรรดาพระท่านหลายฟังว่าร่างกายเป็นโรคนิทังมันเป็นรังของโรคเกิดมันแล้วทุกวันมันเป็นโรคที่สุด ไม่มีมนุษย์ตนใดไม่มีโรคแม้แต่หนึ่งวินาทีอาการโรคอย่างอื่นไม่มีก็มีโรคชนิดหนึ่งที่ขังอยู่ในกายคือชิคัตช้าบรมาโลคาเ่งยกล่าวว่าความหิวเป็นโรคอย่างยิ่งโลคะเขาแระวะเสียแทงเวลามันหิวขึ้นมามันหาความสบายไม่ได้มันมีไม่มีความสบาย ถ้าหากว่าเราตัดโรคร้ายคือความหิวเส้นได้ความอยากเส้นได้เราก็จะมีความสุขท่านุรุทถามว่าทำยังไงพระเจ้าค่ะองค์สมเด็จพระบรมศาสดาก็บอกว่าให้พิจารณาเห็นอาาแต่ภาพร่างกายนี้มันไม่ใช่เรามันไม่ใช่ของเราเราไม่มีในร่างกายร่างกายไม่มีในเรา เมื่อเราตัดร่างกายเส้นได้แล้วไม่เห็นว่าร่างกายเป็นเราเป็นของเราเราก็ตัดทุกสิ่งทุกอย่างในโลกได้หมดเพราะที่เราต้องการทรัพย์สินเรื่องการมีครอบครัวก็เพราะชาติสายคำว่าเรานี่เป็นสําคัญฉะนั้นได้าว่าท่านตัดคำว่าเราเป็นของเราได้ในร่างกายเสร็จแล้วท่านก็ชื่อเป็นพระาหัน ท่านฟังเทศเจ้าองค์สมเด็จพระิชิตามานโดยยอเพียงเท่านี้ก็เข้าป่าเจริญสมณธรรมคือธรรมกรรมฐานทรงจิตให้เป็นสมาธิดีแล้วก็พิจารณาขันห้าว่ามันไม่ใช่เราไม่ใช่ของเราเราม,มีไม่มีในขันห้าขันห้าไม่มีในเราร่างกายเป็นเพียงธาตุสี่คือธาตุน้ำธาตุดินธาตุลมธาตุไฟผสมกันเป็นกองโดยเฉพาะชั่วขณะหนึ่ง แล้วก็มีความตายเป็นอดีสุดในระหว่างที่ยังไม่ตายร่างกายก็เป็นอนิจจังหาความเที่ยงแท้แน่นอนไม่ได้ทุกครังเต็มไปด้วยความทุกข์โรคคนิทังเป็นดังของโรคประพังคุณนังไม่จะต้องเปผยเน่าเป็นอาทีสุดร่างกายของเราก็ดีร่างกายเขาพกคนอื่นก็ดีไม่มีอะไรชื่อว่าเป็นสาระแก่นสาร ไม่มีความสะอาดมีแต่ความสปกปรกหาความเยือกเย็นไม่ได้เต็มไปด้วยความเลาร้อนท่านพิจารณาตามกระแสพระสัทธมเทศนาขององค์สมเด็จพระจินวรเพียงเท่านี้ก็ปรากฏว่าได้บรรลุอรหัตผลเป็นพระอริยะบุคคลในพระพุทธศาสนา ฉะนั้นต่อตัวนี้ไปก็บรัดาพิสุสมันเนนทั้งหลายโดยโทษหน้าตลอดจมุมรรดาท่านยาดโยมพุทธบริษัทจงตั้งจิตกำหนดจิตก็ตนให้เป็นสมาธิโดยกำหนดลู่ลมหายใจเข้าออกด้วยคำภาวนาถ้าจิตสบายแล้วก็พิจารณาเช่นเดียวกับพระนรุตผลที่ท่านจะพึงได้ก็คือความสุขกายสุขใจในชาตินี้และดนสัมปรายภพ